ช่วงเจ้าหนูขี้สงสัยโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
คุณผู้ชมคะณัชชาสงสัยจังเลยค่ะ ว่าหอยหลอดตัวไหนเป็นตัวเมีย หอยหลอดตัวไหนเป็นตัวผู้คะ
หอยหลอดตัวไหนเป็นตัวเมีย หอยหลอดตัวไหนเป็นตัวผู้ การที่เราจะดูเพศของหอยหลอด เราสามารถดูได้สองวิธีครับ วิธีแรกก็คือการผ่าดู โดยถ้าเราผ่าตัวหอยหลอดออกมา ถ้าในส่วนตรงกลางตัวหอยที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์เป็นสีขาว ก็จะเป็นตัวผู้ครับ แต่ถ้าเป็นตัวเมียจะเป็นสีครีม ส่วนอีกวิธีคือการสังเกตตอนผสมพันธุ์ ถ้าเป็นตัวผู้จะปล่อยน้ำเชื้อคล้ายหมอกขาวๆออกมาในน้ำ แต่ถ้าเป็นตัวเมียก็จะปล่อยไข่ออกมาคล้ายผงสีขาวๆนั่นเองครับ นอกจากเรื่องเพศของเจ้าหอยหลอดแล้ว คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่ามีหอยชนิดหนึ่งที่ในเรื่องของการดูและแยกเพศ อาจจะยากและสับสนพอสมควร ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะหอยที่ว่าเป็นได้ทั้งตัวผู้และตัวเมียในตัวเดียวกัน ซึ่งหอยชนิดนี้มีพฤติกรรมการเริ่มต้นชีวิตเป็นตัวผู้ จากนั้นจะกลายเป็นตัวเมียและเปลี่ยนกลับมาเป็นตัวผู้อีกครั้ง ซึ่งหอยชนิดนี้ก็คือหอยนางรมที่คุณผู้ชมคุ้นเคยกันนั่นเอง โดยหอยนางรมถือเป็นสัตว์สลับเพศ ambisexual นั่นเองครับ